ยังคงเกาะติดกันต่อนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดที่ประเทศอิสราเอลภายหลังที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาก่อเหตุโจมตี โดยรายงานล่าสุดครับทั้งจากอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์นั้น มีผู้เสียชีวิตรวมแล้วกว่า 450 ราย บาดเจ็บอีกหลายพันราย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้แจ้งมาก่อนว่า มีแรงงานไทยนั้นถูกจับตัวเป็นตัวประกัน 2 คน ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ 1 คน ถูกจับตัวในช่วงเย็นของวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา และอยู่ในระหว่างทางรัฐบาลไทยนั้น ประสานกับเอกอัครราชทูตไทยดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่ยังไม่ทราบชะตากรรม และข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของแรงงานไทยคนดังกล่าว ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวนั้นได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่บ้านหนองแสง ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ได้รับคำยืนยันจากนายธวัชชัย พร้อมภรรยาครับว่า ทั้งคู่นั้นเป็นพ่อแม่ของแรงงานไทย ที่ถูกจับเป็นตัวประกันในเหตุก่อการร้ายที่อิสราเอลทราบชื่อว่า นายณัฐพรอ่อนแก้ว เป็นแรงงานไทยไปทำงานเกษตร ในเขตฉนวนกาซาประเทศอิสราเอลตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2564 ทั้งนี้ทางครอบครัวนั้น ยืนยันว่าดูภาพถ่ายหลักฐานจากสื่อโซเชียล มั่นใจว่าเป็นลูกชายแน่นอน หลังมีข่าวเกิดเหตุร้ายสู้รบกัน ก็ขาดการติดต่อกับลูกชายหลายชั่วโมง จากปกติจะมีการโทรผ่านแชท Facebook ตลอด ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อเพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จักที่เป็นแรงงานไทยได้ จากการติดตามข้อมูลข่าวสาร ภาพจากโซเชียลนั้นก็มั่นใจได้ว่าเป็นลูกชายถูกจับตัวอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญในตอนนี้ตนได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาวนาให้คุ้มครองปกปักรักษาลูกชายให้ปลอดภัย ส่วนตัวยังมั่นใจเชื่อในศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง อีกทั้งก่อนเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนั้น ได้นำเหรียญพระเครื่องหลวงพ่ออวน เกจิชื่อดังในวัดหมู่บ้าน รวมถึงเหรียญขององค์พระธาตุพนมให้ลูกคล้องคอไว้ โดยปกติทุกวัน ลูกจะเล่าให้ฟังว่าจะกราบไหว้ขอพรตลอด ซึ่งเชื่อว่าลูกชายยังปลอดภัย ขณะที่กระทรวงต่างประเทศนั้นนะครับได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมครับว่า กรณีรายงานข่าวแรงงานไทยในอิสราเอล ถูกกองกำลังติดอาวุธจับกุมตัว สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟกำลังพยายามประสานกับทุกหน่วยงานอย่างใกล้ชิดมิได้นิ่งนอนใจ ทางการอิสราเอลนั้นรับปากว่าจะดูแลคนต่างชาติ เทียบเข้ากับคนอิสราเอล ตอนนี้อิสราเอลนั้นอยู่ในภาวะสงคราม ทางการอิสราเอลห้ามการเคลื่อนไหวของพลเรือนนอกเคหสถาน ซึ่งทางนี้ครับนายกรัฐมนตรีนั้นได้สั่งการให้สถานเอกอัครราชทูตติดตามอย่างเต็มที่ และให้สั่งการให้ทอ.เตรียมพร้อมอพยพคนไทยในวันนี้ 8 ตุลาคม และจะมีการประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินที่กรมกงสุลด้วย ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น เชื่อว่าทางรัฐบาลไทยจะรายงานเป็นระยะระยะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ